น้องบ้านมื้อนี้พ่อใหญ่ไทยลาบงัวสู่กินพี่น้อง ลาบเองกินเอง นักเลงพอ เนื้อเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ขมอำลำดีครับพี่น้อง ใบมะกอก ใบบักตูม เว้าผิด <laughs> ใบบักตูม ใบบักตูมแขก หัวหอมศรีสะเกษ มาแม่อ้วน กินบ่
โอ้ย ก็จะมันขึ้นไวเนาะ ถูกไปเลยเนาะ
ใบสะระแหน่ ผักหอมแม่มนพี่น้อง
กินหยังเขา แซ่บบ่
ชิมเบิ่งติล่ะ เฮ็ดเอง บ่ได้ใช้เมียเด้งวดเนี่ย
ก้าวหน้าเถอะวะ
เฮ็ดได้อยู่ ก็สิบ่ส่ำแม่ค้าเพิ่นดอก
เอ้า เขา
เอาบ่
สิแสบท้อง กินข้าวเบิดห่อนำไปหน้า
อีสานพาสวบ โกอีสานพาสวบ <laughs> เบิ่งคำเนี่ย
มันบ่มีบ่
กินไปแล้ว
เราจะซักผ้า ร่อนไปร่อนมา มันก็
ตับ ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินดิบ
ผักพวกนี้ก็จะหลาย บ้านนี้มันกินได้ปะ
กินได้ แต่ตัวนี้กินมันได้ มันเป็นหนาม
มันหอมมากเลยเนาะ
ที่ว่ากินไม่ได้ มันบาดปากเนาะ
กินได้นี่
แซ่บพี่น้อง แซ่บ ส่ำนี้นะครับเด้อ พ่อใหญ่ไทยขอจบคลิปส่ำนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าสิหาแนวกินแซ่บๆ มาสู่กินกับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม